สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับเราอีกแล้ว เราเพิ่งเล่นเกมนี้ไปแล้วเราก็ตาย แล้วดีใจสุดๆเลย แค่เราซื้อของแค่อย่างเดียวอะเอ้ยสองอย่างเดียวอะปากกับลูกตาใหม่ใช่ไหม100 บาท เราได้คะแนนเป็นเราได้ตำแหน่งเป็นที่หนึ่งเลยนะแก สุดยอด น้ำหนักของตัวหนอนของเราก็คือ 436,520 เท่านั้นแหละ ไปที่เมนู ยินดีด้วยคุณได้รับการเลื่อนลำดับ และลำดับใหม่หมายถึงความเป็นไปได้ใหม่ ตกลง ไม่ เนี่ยเพียงแค่เราซื้อลูกกระตานี้กับปากโอ้ เท่านั้น 429 ไม่นานละทำไมเราถึงได้ ไปดูกันว่าเราจะซื้ออะไร ทำสีขาว ม่วง อุ๊ย ไม่เอาไม่เอา เอาใหม่ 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 ขาว เอ้ย ไม่ใช่ แดง ขาว น้ำเงิน แดง ไม่สวยเลย ขาว น้ำเงิน เออ แบบนี้ดูไม่เหมือนประเทศไทยเลยนะคะ สีนี้ได้ปะวะ ดึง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  ช่างมันเถอะ บลิมบุมบลิมบุมบุมบลิมบิมบิมบลิมบุมบุมบลัมบัมบัม เอาสี ขาวอันนี้ สีนี้สวยกว่า ครีมม่วง ขาว สวยไหม สวยไหม สวยไหมไม่มันต้องขาวขึ้นก่อน ขาวม่วงครีม อุ้ยดูดี ถือว่าดูดีแล้วมีตั้ง400จัดไปค่ะ ไปเริ่ม โอ้ยเราได้สีใหม่แล้วนะหนูเป็นที่หนึ่งในครั้งที่แล้ว ไม่มีใครสามารถจะได้ดูถูกที่สองหรือที่หนึ่งค่ะก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเราได้ที่หนึ่งก็ต้องที่สองไม่ก็ที่เท่าไหร่กันแหละค่ะ โอ้โหนี่ต้องได้ที่ร้านเลยนะทุยไม่มีหรอก คราวนี้ต้องได้ที่ศูนย์ที่ศูนย์ก็คือ ที่หนึ่งของที่หนึ่งของที่หนึ่ง มากินได้หมดเลย ตอนนี้ก็เร็วเลย กำลังเร็วเลย แล้วพอได้ที่ตั้งแต่ที่5ถึงที่1ก็ช้าไปเลย ตึงดึงดึงดึงตึงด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 ึงว่าแล้วทำไมที่หนึ่งถึงโดนฆ่าบ่อย วิ่งช้าไงบ้ามันต้องถ้าที่หนึ่งมันต้องใช้แบบนี้ตลอด สปีดตลอด ไม่ตลอดหรอก แค่ยามที่จำเป็นเท่านั้นแหละ ตายซะ น้องสามเหลี่ยมน้องสามเหลี่ยมมา น้องสามเหลี่ยมจงตายซะตายซะตายซะดีๆนะ ตูตูอยู่ไหน จ้าอยากวนล้อมจังแต่วนไม่ อันดับยังไม่ดี จะฆ่าหนอนหนึ่งตัวไหนไปดูซิว้าวตัวใหญ่ซะด้วยไอ้บ้าเหรียญเหรียญแต่นี่เหรียญเหรียญ ฆ่าหนอนหนึ่งตัวไอ้ตัวที่มันแย่งเราเหรอใช่ด้วยว้าวสุดยอด อายอย ริมริมบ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 ิมอะไรบิมบิมอะไรเลยเลย อู้ อู้ของกินอร่อยจัง เวอร์จังเลยนะ งำงำงำอู้อันนี้ดีสุด บิมอะไรบิมบิมอะไรบิมบิมบิมอะไรบิมบิมบิมอู้ คูณห้าไม่ใช่ไม่ใช่ อือฮึ งำงำ งำงำงำ งำงำโอ้ใครมาทิ้งเศษซากยาไว้ งำมาเลยไปไปไปไอเอเลี่ยน เออเอเลี่ยนจะฆ่าเรา เอเลี่ยนถ้าฉันเป็นเอเลี่ยนนะฉันจะเอาตัวสีเขียว เออได้เหรียญแล้ว ปิมมาบิมบิมบิมไล่ อู้ที่หนึ่ง อู้น่ากลัวจังเลย อู้หู เมื่อกี้เห็นไหม ดูยังไงก็ตั้งที่หนึ่งเลยจ้ะ รีบออกเออได้ค่ะอุ้ยได้ไงวะ ได้ไงวะ ที่หนึ่งหรือที่สองไม่รู้แหละ แต่ว่าเราฆ่าได้ โคตรโหด ไอ้เหี้ย ฆ่าได้ไงวะ อือหือ กินอร่อยเลยแบบเนี้ย อือหือ กูจะแซงได้ไหมเนี่ยถ้ากูฆ่าได้ที่หนึ่งแล้วไม่มีใครมาแย่ง อุ้ยเหี้ย อุ้ยถ้าโดนไปนี่ตาย ชัวชัวร์ ปื๊ด อุ้ยเหรียญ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  จงตายซะ เจ้าจงตาย ตายซะดีๆ เอ้ย เดี๋ยวตูจะตายแทนมันเนี่ยแหละฮะ อยากแข่งกันเดี๋ยวขี้ไหล ปริมปริมมิมมาริมิมิมาริมิมิมาริมิมาริยู ขี้เกียจเล่นแล้ว หลังจากได้ที่หนึ่งก็เบื่อแล้ว ขนาดขี้เกียจเล่นยังลุ้นขนาดนี้ อือหือ ได้ค่ะไอตัวไหน เอ้ยอู้หูอร่อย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 อย่าไปจุ๊บกับคนอื่นก็พอ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ